อ่ะ
สวัสดี สวัสดีครับข้อมึงกูจะเก็บเอทให้ดู
ไอ้
แม่ง
มึงแบบรับไม่ได้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยดูถามมาดูนี่ขึ้นมาขึ้นมามึงขึ้นมา
ดูอะไรดูอะไรดูอะไร
เร็วเร็ว
น้ำ ไอ้ น้ำสถานการณ์ไอ้
ยก
<laughs>
น้ำ
คุ้มหลี
โอเค
เรามาดูนะฮะเก็บเอ็ดนะฮะ โอ้ยเฮียร้อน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  ตาบอดไปซะพวกมึงอ่ะ เออ นกคุมหลีอ้อ
บืนนกคุ้มหลีอ่ะ มีกำลังใจเล่นละ โอ้เป็นหัวโล้น
เออมันต้องแบบนี้ครับ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดน jump scare มานะฮะวันนี้ผมจะมาเก็บเอ็ดให้ดูเฮ้ย
ตกใจ
ไอ้น้ำ
ตกใจ
ไอเคนไอเคนไอเคน
เมื่อกี้วับไปไม่เห็นตกใจจริงๆแบบ
มาแน่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ มึงตายหมด
เมื่อเอาแล้วขังตัวเองอีกเอา
เปรี้ยงปรังเปรี้ยง
พี่ขังตัวเองเลยพี่
Spike planted.
เอาสไป
ตอนแรกขังแบบเหมือนเจอไอโชว์สปีดอะหันไปแล้วเหมือนเจอ
เวอร์ยะค่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย jump scare จัดๆอ่ะ
หันมาแล้ว หันมาแล้วแบบ
ราคาตัวนึง
เคนยิงให้ได้หลังเคนหลังหนึ่งตัว ลองหลัง
โอ้ย
One enemy remaining.
ไม่ต้องอะไร กู้ระเบิด
ระเบิดอยู่ไหนอะ
ไม่ระแวงหลังระวังหลังแหกนะ
เอออ้าวระเบิดอยู่นู่นนะแล้วกูเดินเลย ขอโทษได้ไหมอะ
ไม่ได้
They had no right.
เฮ้ยไม่ได้เหรอมานี่เลย เออเนี่ยกูยิงสี่ตายหนึ่ง
ดูนี่นกคุ้มหลีรูปนกคุ้มหลี
ไหนนกคุมหลี อ่ะมึงอยู่ไหนเนี่ย
ยงไปจุดติวกันได้นะเฮีย
ระวังระวังระวัง
เพื่อน นี่ไงนี่ไง
Spike down A.
Come on let's go มึงมากันได้หมดเลยนกคุมหลีเนี่ย นี่ไงนี่ไงกูโดนยิงเลยไงแบบ
เฮีย จัด
กูห้าวไปหน่อยอ่ะ
Enemy spotted.
หิวแดกข้าวข้าวแดกตีนเนี่ย
ยิงไปสองแม็กไม่ยิงไป สองแม็กไม่โดนเลย
เผื่อมาตรงนี้นะเว้ย
Enemy spotted A.
ไม่มาเหรอเรียบร้อย
เฮ้ย นกคุ้มหลีมี skin
ไหนขอดูหน่อย
หมูฮ่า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 
ไหนเอามาดูดี
หมูฮ่าฮ่า
ไหนอะ skin ไหนคีโมอะ
อุ้ยผีหลอก ดูไว้น้อง
One enemy remaining.
อ๋อ
Spike down.
โอ้
Attacker spawn.
ผมโดนยิง เออสวยครับพี่
โอ้แม่ง
มีป่ะตรงนี้มีป่ะตรงนี้มีป่ะ
ว่ะ
สุปฏิปันกร
One enemy remaining.
โอ้ย skin
ไอ้พวก
อุ้ย
skin
เจอ skin
นี่ <coughs> อ้อยขอ
ไม่ให้
แลกกัน
ไม่ให้
โอ้
เฮ้ยเหี้ย Phoenix เจอ Phoenix
Spotted A.
นี่ไง มึงแม่งแบบของเก๊ไงพวกกูของแท้ ตลกไอ้เหี้ย
ฝั่งไหนคือตัวจริงมาดูกัน
มาดูกันนะฮะโอ้โหโซว่ากับบิมพาราโซว่ากับบิม
นี่ดู
นี่ดู
ฝั่งเรา lay up เป็น
นี่ดู
โซว่าปลอม
ไปคำนะฮะ
ฝั่งเราโซว่าปลอม
ฝั่งนั้นนะเราจะมาดูฝั่งนั้นฮะถ้าบิมวางที่พื้นนี่วางที่พื้นแล้วก็วิ่งเลย วิ่งแล้วก็นั่งยิงแม่งเลย
ยิงดิยิง
มันไม่มีมึงจะให้มันยิงอะไรล่ะ
เย้ เย้ กำยิงกำ
เฮ้ย
มันโอ้
โดนยิงเต็มตีนนะฮะวิ่งต่อไม่ได้ เอาเรียบร้อยกูโดนแล้วสัตว์
เอาโดนทะลุ
เอา พี่แล้วพี่จะนุกคุมหลีผมทำไมอ่ะโอ้ยฮิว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  ฮิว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 ไอเคนบาย ไม่เป็นไรกูฮิวตัวอ้าวเอามึงฮิวให้กูแล้วเหรอ
ไอเคนชุบเคนชุบ
อ๋อ ไอเคนอย่าเพิ่งชุบกูนะเว้ย
เคนชุบ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะดูอันนี้ผู้เล่นCS:GO เก่านะครับ นี่เดี๋ยวมึงดูกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแบบซื้ออะซื้ออะซื้ออะชื่ออะชะอะเชวอกกี้
ดูทางนี้
Enemy spotted.
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเจ็บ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 
Spike down A.
ไหนนะ
Get out of my way.
เจ็บอีกแล้วซะด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูรักษาตัวเองได้แต่กูตายแล้วไง
กูไปไหนกูนะ
มีป่ะมีป่ะ ไปบีวะไปบีไปบี
เอหนึ่งตัว
มีเหรอ
ไม่มี
มึงจะพูดทำไมอ่ะ
ไม่ต้องรีบไปก็ได้ป่าวะ
Spike planted.
โอ้ยเหี้ยมึงจะเอาไงกูไอ้สัตว์เอา
Healing.
เดี๋ยวกู โอ้ยเหี้ย ไอ้เคน แค่ตีก็ได้นะเว้ย ชุบกูก็ได้ชุบกูก็ได้
You will not kill my
โอเค thank you กูจะโดนยิงไหมน่ะ
เคนแม่งไม่ชุบ
นี่ชุบกูมึงดูกูจะทำตัวเป็นประโยชน์ต่อสังคม มาทำเหี้ยอะไรกัน3คนเนี่ย
สองตัว
Joke's over. You're dead.
โอ้แม่งไม่ แม่งเอ้ย
Come on, let's go.
ไปกันต่อครับพี่น้อง ไปกันต่อครับพี่น้องพี่น้อง พี่น้องแบบผมก็เถอะเดินชนกำแพงนิดหน่อยอ่ะ
กูจะมั่วเลย มีตัวหนึ่งไอ้น้ำ
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยสัส
Last player standing.
ว้าว พี่น้อง ผมพลาดไปนิดเดียวครับ แบบ
ขนมกล้วย
อุ้ยเยอะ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 ไอ้เคนไอ้เคนฮิวกูหน่อยไอ้เคน เอาฮิวตัวเองก็ได้วะไอ้สัตว์
ฮะเดี๋ยว
เย็ดมึงไปตรงนั้น
เมื่อกี้ยังไม่ได้โผล่หัวลงไปเลยนะเว้ยมันยิงโดนได้ไงอ่ะ ด้านหลังก็ไม่ได้ยิงยิงไปด้านหลัง
โอ้ยเย้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เต็มหน้ากูเลย
เอาแล้ว
ไอ้บีไม่ยิงปืนมาเทสโกเลยเหี้ยฝั่งมันนะ
ผู้เล่นกับเซตกู โอ้ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย เออแตกหนึ่งแตกหนึ่ง เคนอย่าเพิ่งตายนะเคน ถ้ากูตายฝากตอนตามตอนกูที
Last player standing.
ทำไมกูไม่กดคลิกขวายิงวะ เอาแล้วเอาแล้วตายแล้วเนี่ยไอ้การตายแล้วนะเนี่ย
Spike down, attacker spawn.
เอาดีสไปดายชักเกอร์สปอนเลยเหรอ
No, you
ยิงกันจากตรงนั้นเลย
<laughs>
Watch your eyes.
โอ้โห มันมาน้ำด้านหลังด้วยนะระวัง
โอ้โห
ไอ้น้ำ
เจ็บจังเลย ไอ้กายตายเมื่อไหร่กูก็จะแบบ อาห้าเมื่อนั้น
เฮ้ย
One enemy remaining.
มา
นั่นแหละ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไอ้กายสู้ๆกายมันใกล้ตายแล้ว ว้านิซาน
บางละจัน
บางละจันแตก ปืนใหญ่แตก ใครไม่ไปกูไปเอง
เล่นเก่าเลย
เออปาผิดโทษที
เมื่อเธอมีเกที่ต้องทำให้เธอต้องเสียใจใครมันไม่เดินวะแม่ง
โอ้ยแม่เอ้ยติดกำแพง
Down, attacker spawn.
เอาดี โอ้โหแม่งเอ้ย สวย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 
ตาย
Last player standing.
เอาดีเหลือกูแล้วโอ้ เอาไอ้กาย ฮัลโหล
เอ้าเฮ้ย
โดนไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่
เอ้า
AFK
ทำไมโดน AFK อ่ะ
ไม่รู้ก็ไม่เมื่อกี้กูมัดถุงไอ้นี่อยู่แล้วเสร็จแล้วกูก็ยืนเฉยๆแล้วกูไม่ได้ขยับเมาส์
มัด
แล้วกูโดนอีกแล้วอ่ะเนี่ย
มาสมัครรหัสใหม่เลยอ่ะ
กูจะโดนแบนเล็ก4 ชั่วโมง400 ชั่วโมงอะ ฮึบแอบ แม่งโคตรเอาเรื่องยิ่งกว่าเอา
ใครดูหลังมาแล้ววะ
กูไม่รู้อ่ะ
เคนอยู่ด้านหลัง
อยู่ตัวนึง
โอ้แม่งเอ้ย
เฮ้ยเกะกะมาเสียโมโหแล้วเบื่อแล้วในเวลา ไม่เล่นแล้วต้นน้ำไม่เล่นแล้วหมดอารมณ์เลยแล้วไปเล่น นี่ดีกว่า พอเหอะแม่เราไปเล่น Roblox กันดีกว่า
My ultimate's ready. Flash. Got spike. Triple baby. Come on.
One enemy remaining.
ไม่ทันปะวะเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิเอาสไปวางสิครับพี่เอาสไปวาง ไม่ใช่ปืนวางโอ้โหแม่งเอ้ย
Going up.
เอาละเอาละเอาละ
ถ้าคุณยิงตัวสุดท้ายได้ คุณจะได้เงินรางวัลจาก
ไม่ทัน
บายเมเดเป็นเงินโอ้ยเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
มันมี skin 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 ด้านหลังด้านหลังหันหลังหันหลังหันหลังไว้ไม่ใช่โอ้นั่นอ่ะเออ
แล้วกูจะเอาปืนนี้ทำไมกูไม่อยากได้อะซื้อวันน้อยให้กูหน่อยดิ
โอเคมาเออแลกมาแลกมามาแลก
I need a drop.
โยนมาดิโยนมาโยนมา
Cheers.
Thank you.
ปฏิทินมีไว้เพื่อนับว่าดับ
หน้าระวัง
มีป้ามีป้ามีป้าไอ้กายเช็คไอ้กายเช็คให้หน่อยมีป้า
Going up.
อุ้ยเย้เย้ซ้าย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 ไอ้ยขวา
Spike down.
เออเออวางวาง spike ให้กูหน่อย วางเลยวางเลยวางเลย วางได้ตรงไหนอะตรงไหนวางได้บ้าง เออ
ด้วย
Planted. My ultimate is ready.
ไอเออช่างแม่งกันกันไปเถอะเฮีย
Last player standing.
เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงมีชุบเปล่าวะ
มีไม่ทัน
หวานเจี๊ยบ
มึงดูข้างบนนะกูดู
โอ้โหด้านนอกเต็มเลยครับพี่ชาย
สวยสวยสวย
ไปหมูไว้หมู
Put down.
ปฏิทินมีไว้เพื่อนับ
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น
Here.
นับดาว
Enemy remaining.
ไอ
ไปเถอะไปเถอะ
ไอสกิบิดี้วิ่ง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 
Reloading.
ใจตายมันก็ไม่ใช่ถ้าเรายิ้มเหงามาไปเริ่มเป็นคนเมาแล้ว
เอาจริงเริ่มเหมือนคนมาแล้ว
Deploying drone.
ตอนนี้เราเล่นแล้วไม่เท่เว้ย ป้องเก็บสองเก็บสามเก็บสี่
โป้งโป้งโป้งระวังด้วยเออ
จักรยานมีไว้เพื่อนับวัน แต่นกคุมรีมีไว้เพื่อนับเธอ
See ya.
เออ thank you star ดัน
One enemy remaining.
Going up.
เฮ้ย
มีให้
เออยัดเข้ดิดูดูดูพี่หนวดตาดันเอาเจ <laughs> แล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
New fat.
มันปิดทางว่ะ
เต็มตา
Spike down A.
ปิดทางทำไง
เก็บ spike ดิน้อง bro
แล้วมึงไม่ไป
สไปมันอยู่
แล้วมึงไม่ว้าไปเก็บ spike อ่ะ
กูโดนลุม
Enemy in the
ชื่อกูสวาเดนบอก
เหี้ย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 โอ้ยโอ้เหี้ยแล้ว match point แล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่
ไปอ่ะไป
ไหนๆก็แบบพอยแล้วเล่นแบบปัญญาอ่อนไปเลย
ใจเย็นใจเย็น
ยูยู
โอ้ย
ตุ๊ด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 
Enemy spotted.
ไอ้น้ำ
Come on, let's go.
ทางนี้
ปฏิทินมีไว้
โอ้ยเหี้ยลืมเปลี่ยน เสียของเลย จังหวะนี้ฮะ แบบผมแบบ ไม่เจอไม่เจอ
โอ้
ดูซ้ายกูหน่อย ดูให้กูหน่อย กูโดนยิงกูโดนยิง
A.
ตายห่ากันหมดแล้ว มาแองเจิลไม่ได้ช็อตกันกู
เคนเก็บหมดได้หู
เคนเก็บหมดให้เดี๋ยวกูส่ง
เคนเก็บหมดได้ผมให้หนึ่ง skin เลย skin Free Fire
เออเดี๋ยวซื้อลาดให้ เดี๋ยวซื้อลาดอันนี้ให้
โอ้ย skin Free Fire
เออซื้อลาด
เก็บหมดผมให้ skin Free Fire เก็บหมดผมให้ skin Free Fire
เดี๋ยวกูให้แบบลาด Skibidi อ่ะได้ปะ
ยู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 อะไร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 เจ็ดนัด
เฮ้ยทำไมไม่ชุบอ่ะชุบกูได้นะเว้ย
เจ็ดนัดนะ
ชุบใครก็ได้แถวๆเนี้ย
ไดอาร์ดิเอ้ยอันตีดิไอเช
อันตีดิชุบใครก็ได้แถวเนี้ยโอ้ลิเชตโอ้โอ้
กัญชามีไว้เพื่อนนะ